ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการในส่วนของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะประเด็นในตำแหน่งของเจ้าพนักงานพัสดุนะครับว่าเขารับในคุณวุฒิอะไรบ้างนะครับแล้วก็เนื้อหาวิชาที่จะใช้ในการสอบเจ้าพนักงานพัสดุเนี่ยเขาจะสอบเนื้อหาวิชาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเราย้อนกันมานิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขาเปิดรับสมัครสอบ การเข้ารับราชการในส่วนของเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศเนี่ยนะครับโดยเขารับสมัครสอบในระหว่างวันที่ 9 มีนาคมถึง 31 มีนาคม 2564 นะครับโดยรับสมัครสอบทางเว็บไซต์ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถสมัครสอบได้เป็นภูมิภาคนะครับซึ่งเขามี 10 ภาคหรือ 10 เขตด้วยกันสมัครได้เพียงเขตเดียวภาคเดียวและตำแหน่งเดียวนะครับแล้วถ้าสมัครแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ สำหรับการสอบเนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น 3 ภาคด้วยกันนะครับก็คือการสอบในภาคกคือการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป100คะแนนนะครับ การสอบภาคข ภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งอีก100คะแนนนะครับแล้วก็การสอบในภาคคอก็คือการสอบ ประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งอีก100คะแนนนะครับโดยทั้ง3ภาคนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องสอบผ่านและได้คะแนนไม่ต่ำกว่าภาคละ 60% จึงจะถือว่าเป็นผู้สอบผ่านนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตำแหน่งในคลิปนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเราจะมาพูดคุยในตำแหน่งของเจ้าพนักงานพัสดุนะครับ คุณวุฒิที่เขารับสมัครเนี่ยจะต้องได้รับวุฒิปวชหรือเทียบได้ในทางบัญชีเลขานุการเทคนิคการตลาดเศรษฐศาสตร์การธนาคารธุรกิจการเงินเทคนิควิศวกรรมโยธาเทคนิคเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลพาณิชยการบริหารธุรกิจการจัดการทั่วไปช่างโยธาช่างก่อสร้างช่างเครื่องกลช่างไฟฟ้านะครับ แล้วก็รับทั้งในระดับปวทประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสด้วยนะครับ แต่จะมีความแตกต่างกันในแต่ละคุณวุฒิเนี่ยก็คือในเรื่องของเงินเดือนนั่นเองนะครับ นี่คือในวุฒิการศึกษาที่เขารับในตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุนะครับ ทีนี้ในตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุเนี่ยเขาก็จะสอบในภาคขอเนี่ยนะครับ1พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 2พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ.
2539 3. ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน การตรวจเงินของท้องถิ่น และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ 4. ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 5. กฎกระทรวงที่ออกตามความในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 และ 6 ความรู้ที่เกี่ยวกับงาน ลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่สมัครสอบนะครับ ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่งนะครับว่าเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงานเนี่ย มีหน้าที่ต่างๆอย่างไรในการทำงานนะครับ ในตำแหน่ง พัสดุเนี่ยนะครับ งานที่ต้องปฏิบัตินะครับ ก็คือปฏิบัติงานขั้นต้นเกี่ยวกับเรื่องของการพัสดุการจัดหา การ จัดซื้อ การว่าจ้าง การเก็บรักษา การนำส่ง การซ่อมแซม การบำรุงรักษาพัสดุครุภัณฑ์ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน จัดทำทะเบียนการเบิกจ่ายพัสดุ การเก็บรักษาใบสำคัญ หลักฐานเอกสารเกี่ยวกับพัสดุ ร่างและตรวจสอบสัญญาซื้อสัญญาจ้าง หนังสือโต้ตอบ บันทึกย่อเรื่องเกี่ยวกับงานพัสดุ รายงานสรุปความเห็นเกี่ยวกับงานพัสดุ ศึกษาและเสนอความเห็นเกี่ยวกับระเบียบงานพัสดุ เพื่อร่วมพัฒนาให้ระเบียบการปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพรวดเร็ว ชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับงานพัสดุ จัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำเดือน ประจำไตรมาส หรือประจำปีงบประมาณ ให้สอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงาน พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ศึกษาติดตามเทคโนโลยีองค์ความรู้ใหม่ๆ กฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับงานพัสดุ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ ต่อมางานด้านบริการเนี่ยก็มีหน้าที่ในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับระเบียบ วิธีการปฏิบัติงานที่อยู่ในความรับผิดชอบกับผู้ร่วมงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานงานกับบุคคลภายในหน่วยงานเดียวกัน ต่างหน่วยงาน หรือประชาชนทั่วไป เพื่อให้การบริการหรือขอรับความช่วยเหลือในด้านที่ตนรับผิดชอบ นี่ก็คือในงานของเจ้าพนักงานพัสดุนะครับ ที่จะต้องปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ ครับและนี่ก็คือเนื้อหาสาระของวิชาที่จะ ใช้ในการออกสอบตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงานนั่นเองนะครับสำหรับในตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็ยังมีอีกหลายตำแหน่งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อในตำแหน่งอื่นๆนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ